นี่เป็นทางลอดคลองปากน้ำมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ห้าสิบเก้า อันนี้สำหรับสูง เมตรแปดสิบเท่านั้น เรียกว่าโอ้โหเสียวมาก
หันหน้าเฉียวเลยนะโดนด้วยนะ โดนแล้วโดนนั่นน่ะ
ไฟบังคับนะ
เออเนี่ย โดนนั่นน่ะแต่แตะนะ
แต่แต่หนึ่ง โอ้
เรากลับรถได้ป่ะ
กลับได้กลับได้
เขาให้กลับปะวะ เขาให้กลับปะวะ
ได้อยู่ อืด อืด สักจังหวะ
ไอ้นั่นมามามา
มอไซค์มามาผิดลายเนี่ย
ใช่มาผิดลายใช่
ก็ต้องเลยรถเราไปแล้วก็ไปเลี้ยวถึงจะไอ้นี่ มาเข้าลายนี้ลายเลี้ยวพอดีเลย
ถูกย้อนสอนไง
เฮ้ยไอ้นี่มันจะทำทางไอ้นี่มั้งเนี่ย จะทำทางเหินขึ้นมา
ใช่ อาจจะทำทางคล้ายๆกันก็ได้นะเจ
ใช่ทำทางลอดจากฝั่งฝั่งนู้นแล้วขึ้นมานี่ฟึบ
จากฝั่งนี้ไปฝั่งอะไรเงี้ย
ใช่
อาจจะทำเป็นวันเวย์ไปเลย
แถวนี้เริ่มต้นสองล้านเก้าเลยทาวน์โฮม โซนนี้หมู่บ้านเยอะดีนะ นี่คือเลียบมอเตอร์เวย์นะครับผม